สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทองคำวันนี้กันนะครับว่าไปยังไงต่อนะครับ มาดูภาพใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ คือทองคำตอนนี้นะครับ เรียกว่าเสียทั้งทรงขาขึ้น และเสียทั้งทรงขาลงครับ feeling ประมาณไหน feeling เดิมเลยครับ pattern นี้เลยจำได้ไหมตอนนี้ที่มันวิ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ ดูช็อตนี้นะ ช็อตนี้นะครับ เสียทรง pattern ขาขึ้นครับ แต่สุดท้ายก็งัดขึ้นต่อตามเทรนหลัก ตามเทรนหลักที่เป็นขาขึ้น เรากำลังเจอภาพเดียวกันเลย ภาพเดียวกันคืออะไรครับ คือราคาเนี่ยวิ่งมา ตรงนี้เป็นสวิงด้วยนะ ปุ๊บ หลุด low มาครับ ปุ๊บ และโดนดันขึ้น หลุด low และโดนดันขึ้นมานะครับ โดนดันจาก demand day นี่แหละ เนี่ย demand day เนี่ยดันขึ้นมานะครับ ตอนแรกผมคิดว่า demand day เนี่ยมันไม่แข็งแรงนะ มันไม่แข็งแรงเลยนะครับ แต่มันยังมีแรงดันขึ้นมา 2,000 กว่าจุดนะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่าราคานะครับ ตอนนี้ผมมองว่ามันอาจจะขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะ ในภาพสั้นตอนนี้นะ อาจจะขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะครับเนาะ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนดูเนี่ยจะเห็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งคือไส้มันเยอะมาก เนี่ยดูชุดนี้นะ เห็นไหมครับ ไส้เทียนมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ยไส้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 เลย โอ้โห เป็นไงไส้เยอะแบบนี้เทรดยากเนาะนะครับ อ่ะ แล้วมันมีแนวต้านตรงไหน เอาแนวต้านแรกก่อนนะครับ 1950 เนี่ยผมมองว่าเป็นแนวที่มีน่าสนใจนะครับเนี่ย1949 1950 โซนนี้ 1950 และโซน 1957 1951 1957 นะครับ ผมมองว่าเป็นแนวต้านที่น่าสนใจ ถ้ามันจะขึ้นไปอีกหนึ่งรอบ ผมมองว่าโซนนี้แหละ โซนนี้แหละ น่าสนใจนะ ถ้ามันขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะเนี่ยตามเทรนหลักมันเลย เทรนหลักคือขาขึ้นอยู่นะครับ นี่คือเทรนใหญ่นะครับ นี่คือเทรนใหญ่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงเห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อวานเนี่ยทำลายแนวโน้มขาขึ้นหมดแล้วนะ ทะลุ trend line มี new low นะครับ เนี่ยดูนะมี new low ด้วย ตรงนี้สอนละเอียดในเจาะลึกจุดกลับตัวนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ เนี่ยราคาทำ pattern กลับตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ามันจะกลับตัวจริงเมื่อวานน่ะชนตรงนี้ต้องเด้งลง นี่ ถ้าจะกลับตัวจริงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยโซนเนี้ย มันต้องเด้งลงครับ มันต้องไม่ยืนเหนือมันต้องไม่สามารถยืนเหนือ1925ได้ ทันไหม ถ้าทองมันจะลงต่อเมื่อวานเนี่ย มันต้องไม่ห้ามยืนเหนือ1925ได้แต่ประเด็นคือเมื่อวาน ปิดยืนเหนือ1925แล้ว เนี่ยเป็นคีย์ที่ทำให้ผมเห็นแล้ว เอ๊ะ หรือว่าทองมันจะทำ pattern แบบนี้ หรือทองจะทำ pattern แบบนี้คือ ขึ้นครับปุ๊บ เนี่ยวิ่งขึ้นมาขาวิ่งตรงเนี้ยนะครับ อาจจะวิ่งขึ้นมาแถวโซนนี้เลย45นะครับ45นะครับเพื่อย่อลงมา สัก45หน้าย่อสัก30หรือไม่ก็33แถวนี้แหละ ครับเนี่ยโซนย่อจะอยู่แถวนี้นะเอาสักย่อสัก3 4แล้วกันนะกลางๆนะ35เพื่อวิ่งเข้ามานะครับวิ่งเข้ามาในโซนนี้ นะครับพอวิ่งเข้ามาในโซนนี้เนี่ย นะครับผมว่าในโซนนี้เราสามารถหาจังหวะ สวยๆ sell ได้จังหวะสวยๆคือยังไงเช่น จังหวะแบบนี้ครับ ดูนะ สมมุติราคาอยู่ในโซนตรงนี้นะครับเราจะหาจังหวะ sell ยังไงเช่น รอรูปแบบราคาประมาณนี้เกิดขึ้นครับเห็นไหม มีแท่งเทียนคืนกินเกิดขึ้นปุ๊บ ดูนะ pattern แบบนี้ นะครับเห็นไหมมีแท่งเทียนคืนกินเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถ sell ได้เนี่ยในโซนแบบนี้ ดูตัวอย่างนะ sell โซนนี้นะครับ SL ข้างบนโซน เนี่ยข้างบนแท่งเทียนก็ได้นะครับสัก400จุดอย่างเงี้ย นะครับ TP ก็1ต่อ1เนาะ400จุด แบบนี้ได้ นะครับเนี่ยเราก็รอ pattern เดียวกันเลยแต่ว่ารอเกิดในโซนข้างบนตรงนี้ เนาะ นะครับ เนาะโอเคไหมนะครับทันไหมเห็นภาพปะ นี่คือสิ่งที่ผมมองทองคำในตอนนี้นะครับถามว่าตรงนี้มันมีแนวต้านไหมมีครับมันจะเป็นโซนนี้ครับ แต่โซนเนี้ยอย่างที่บอกว่ามัน ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ36ตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นโซนย่อก็ได้ผมว่าตรงนี้อาจจะเป็นโซนย่อนะ เนี่ยแล้วก็เพื่อวิ่งขึ้นมา ครับตรงนี้โซนนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะ ครับไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าเขา ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแต่ว่าผมมองว่าโซนนี้มันย่อได้ ถ้าใครจะ sell โซนนี้ก็ได้นะครับแต่ลดความเสี่ยงแล้วกันนะครับโซน36เนี่ย อาจจะเก็บสั้นนะ36ลงมา35 34ก็คือเก็บได้ละ นะครับโซนนี้ sell ได้แต่เก็บสั้นนะครับเก็บสั้นนะครับ100ถึง300จุดตรงนี้ได้ นะครับโซนนี้เก็บได้นะครับแล้วก็เมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้าVIP ก็เข้าไปใช่ไหมครับ เข้าตรง1925ไปเนาะก็ได้ปลายไส้กันไปครับตอนนี้ 1928.5 แล้วนะครับเนาะก็นี่เป็นโซนที่ ถ้าเกิด ในกลุ่มติวของนักเรียนในคอร์สก็จะเขียนรายละเอียดไว้เนาะว่าทำไมถึงให้เข้าจุดนี้ นะครับเขียนเข้าไปเลยนะครับทุกคนจะได้เข้าใจ นะครับเนาะโอเคไหมทันไหมตอนนี้คือมีโซนที่ควรระวังอยู่นะครับคือโซนตรงนี้นะ โซนที่ราคาจะย่อนะครับ จะมีโซนนี้ นะครับ ลองดูเป็นแนวทางนะ มี 3 โซนนะครับ ที่ราคาจะย่อนะครับ โอเคไหมนะครับ โซนย่อนี้นะครับ คุณสามารถ sell ได้แต่เก็บสั้นนะ 100-300 จุดนะครับ แล้วก็ เก็บ sell ข้างบนเพื่อย่อลงมาแล้วก็ buy ข้างล่าง นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นอยู่ ในกราฟตอนนี้นะ เห็นไหมมันจะวิ่งขึ้นไป และสาย sell ก็จะเก็บสั้นๆได้ แล้วก็สาย buy ก็จะรอช้อนอยู่ข้างล่างใน รูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมวาดรูปใหม่ให้ดูนะครับ จะวิ่งแบบนี้ปุ๊บชนตรงนี้อาจจะย่อลงมา ย่อมาสัก 30 หรือ 33 นะ ย่อไม่ลึกหรอกตรงนี้นะ ผมมองว่าที่ให้เก็บสั้นผมย่อสัก 33 นะ ถึง 31 เนี่ย 33 31 เนี่ยโซนย่อ นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาชนตรงนี้ ชนตรงนี้เนี่ยนะครับ ต้องดูก่อนว่ามันสร้างโซนไว้ไหม ถ้ามันไม่สร้างโซนก็ รอรับโซนนี้ได้เลย ครับ ผมตีโซนย่อแป๊บนึงนะ นี่จะเป็นโซนย่อนะครับ โซน buy จะอยู่บริเวณนี้ ปุ๊บ นะครับ นี่คือรูปภาพนะ ถ้าเกิดราคามัน วิ่งขึ้นไปนะครับ เงื่อนไขทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์เนี่ยจะเป็นไปได้ต่อเมื่อ1ครับ ราคาวิ่งขึ้นไป นะครับ วิ่งขึ้นไปแล้วยืนเหนือเท่าไหร่ ยืนเหนือ 30 ได้นะครับ ถ้าราคายืนเหนือเนี่ย 1931 ถ้าราคาปิดยืนเหนือนะ แท่ง 1 ชั่วโมงนะครับ ปิดเหนือ 1931 ได้ จะเป็น pattern ตามที่ผมบอกเลย โอเคไหม ถ้าราคา 1 ชั่วโมง ปิดเหนือ 1931 ได้ ทองคำเนี่ยจะทำ pattern ตามที่ผมบอกเลย นะครับ แต่ถ้า ปิด ไม่เหนือ 1931 แบบเนี้ยไปแหย่ไส้ตรงเนี้ย เหมือนตรงเนี้ยเห็นไหม30นะไปแหย่ไส้ตรงเนี้ย ผมก็มองว่าตอนราคาตอนเนี้ย อาจจะ sideway ต่อ นะครับ อาจจะ sideway ต่อนะครับตรงเนี้ยก็คือ sideway ต่อนะครับ ก็เราจะไม่เทรดกันเนาะ นะครับ เราจะไม่เทรดกันนะครับเนาะ หาตัวอื่นเทรด นะครับเนาะ คู่อื่นเยอะแยะนะ <laughs> โอเคไหมนะครับ ซึ่ง pattern ที่ผมรออยู่คือ pattern ตามรูปสีฟ้านะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเอาเป็นแนวทางได้เนาะ นะครับ ก็สำหรับวิเคราะห์ทองวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอฝากคลิปเรียนนะครับ เป็นคอร์สเรียนฟรีเนาะ อยู่ข้างล่างนะครับ กดเรียนได้เลย นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกดบทเรียนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ ให้ได้กำไรปังๆร่ำๆรวยๆ สาธุนะครับ